มาเปิดศึกหรือเปล่ากับมูลนิธิต่างๆหรือว่าจริงๆมาหย่าศึกย้ำชัดๆเลยครับ
วันนี้ผมเนี่ยไม่ได้มาเปิดศึกแต่ผมเนี่ยกำลังทำให้ท่านได้รับการยอมรับจากภาคประชาชนนะครับ อัปเกรดใช้คำนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้กลุ่มที่ที่ที่ออกมาช่วยอย่างเช่นมูลที่สมาคมที่ช่วยเมื่อก่อนเนี่ยเก็บศพใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนหลังเนี่ยก็ก็เก็บส่งถูกไหมไอการเก็บส่งเนี่ยจากไม่มีความรู้ไม่มีอุปกรณ์ก็เริ่มพัฒนาตัวเองขึ้นมาให้มีความรู้เป็นอุปกรณ์วันนี้ไปไกลกว่านั้นครับ
ครับ
วันนี้ผมส่งเสริมให้มูลที่สมาคมรวมถึงหน่วยงานท้องถิ่นด้วยนะครับหรือหน่วยงานต่างๆเนี่ยที่ทำเรื่องการช่วยเหลือเนี่ย ยกระดับตัวเองไปอีกขั้นหนึ่งก็คือการมาเป็นครูในการสอนประชาชน
โอ้
สอน ซี พี อาร์ สอนการใช้ เอ อี ดี นะครับ ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องดีหรอกครับ
ดีสิครับ <laughs>
ถูกไหมเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเราเนี่ยพยายามที่จะทำกฎหมายขึ้น เลือกทำให้มันมีระบบมีมาตรฐานเพื่อคุ้มครองประชาชนและก็ยกระดับผู้ให้บริการเนี่ยจากแค่เป็นแค่กู้ภัยหรือกู้ชีพแบบแบบทำงานเป็นแบบ
ครับ
พื้นฐานอะตอนนี้หลายคนนะครับภูมิใจมากในการที่มาเป็นครูสอน
ครับ อืม
ซี พี อาร์
มันทำให้คุณค่าในตัวของเขาเองอ่ะมีมากขึ้นด้วย
ถูกต้องครับอันนี้คืออย่างที่ผมว่าสพฉเนี่ยเกิดขึ้นมาเพื่อการนี้เราจะคุ้มครองทั้งผู้ป่วยเราจะคุ้มครองทั้งผู้ปฏิบัติการ
ครับ ครับ
แล้วก็คุ้มครองประชาชนทั้งหมดด้วยที่ที่ที่เกี่ยวเกี่ยวข้องด้วยครับ
อ่าเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ Clear Cut แน่นอนนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นดีกับทุกฝ่ายเลยครับ